กราบสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง mr.pued วันนี้อยู่กับผมปื๊ดเซียนกันเด้า นี่เป็นไงทุกคนเปิดตัวแบบยิ่งใหญ่อีกเช่นเคยมาอยู่กันในครัววันนี้ผมจะมาทำอาหารให้คนในสตูกินซึ่งอาหารที่ผมทำเนี่ยมันต้องไม่ธรรมดา mr.pued เข้าครัวทั้งทีเมื่อก่อนอะไรนะต้มตามใจปื๊ดบอสนี่ติดใจเข้าห้องน้ำไปหลายวันเลยล่ะ
แอบชิมมาแล้ว
วันนี้ก็เลยจะทำเป็นพิซซ่าหน้าซอยจุทุกคนโอ้โหขอเสียงปรบมือ ผมนั่งคิดทั้งคืนว่าเราจะทำพิซซ่าอะไรให้แบบน่าสนใจและแบบไม่มีใครเคยทำด้วยความที่ผมเนี่ยชอบกินซอยจุนะทุกคนก็เลยเอาพิซซ่ามาบวกกับซอยจุก็เลยเป็นพิซซ่าหน้าซอยจุนี่ความคิดสร้างสรรค์แต่ไม่น่ากินแค่นั้นแหละแต่ไม่เป็นไรเผื่อทำออกมาแล้วมันน่าจะอร่อยนะไม่มีใครเคยทำไม่มีใครเคยลิ้มรสมันมันจะเป็นยังไงเดี๋ยวทุกคนไปดูกัน
Five minutes later.
ก่อนอื่นเลยมาดูวัตถุดิบกันทุกคนนี่เราจะมีผักก็เหมือนแบบว่าซอยจุเหมือนลาบธรรมดานะก็จะมีผักตามแบบว่าอันนี้ก็จะเป็นอ่า ลืมอีกแล้วอะไรวะผักอะไรวะเนี่ย
ผักชี
อันนี้เป็นผักชีแล้วก็อันนี้จะเป็นอ่า นั่นแหละทุกคนนั่นแหละอันนี้ก็จะเป็นอ่าผักโขระพาอ่าผมจำอันนี้ไม่ได้นะอันนี้ก็ไป search หาเองนะจำไม่ได้โอเคแล้วก็จะมีเป็นซอยจุนี่ซอยจุสำเร็จรูปซึ่งผมหั่นมาไว้แล้วนะทุกคนก็จะเป็นซอยจุแบบเนื้อดิบๆอย่างนี้เลย จอห้องน้ำคนแรกแล้ววันนี้ แล้วก็จะมีเป็นแป้งทุกคนอันนี้ก็จะเป็นแป้งสำเร็จรูปซึ่งพี่ก๊อตทำมาให้เราเพราะว่าปื๊ดเนี่ยทำแป้งไม่เป็นพี่ก๊อตบอกว่ามันต้องเตรียมวัตถุดิบหลายอย่างมากแล้วก็ทำนานมากประมาณหกชั่วโมงก็เลยให้พี่ก๊อตเนี่ยทำให้ตั้งแต่เช้าทุกคนก็ได้ก้อนนี้มานี่ผมก็มีหน้าที่แบบคลึงๆให้เป็นวงกลมแล้วก็เอาไปเวฟแล้วเราก็แต่งหน้านู่นนั่นแล้วก็ให้ทุกคนไปลองกินดูมาดูกันว่ามันจะอร่อยหรือเปล่าโอ้โหท้องเสียแตก <laughs> มาทุกคนเรามาเริ่มเตรียมของกันเลยไป มาทุกคนตอนนี้พิซซ่าเราก็กลมเป็นที่เรียบร้อยแล้วกลมหรือเปล่าวะ ประมาณนี้ผมจะทำประมาณนี้เพื่อที่จะได้แบ่งกันให้ครบทุกคนนี่ประมาณนี้ทุกคนผมก็จะใส่แบบซอยจุเรียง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 ไปแล้วผมจะเอาเข้าไปอบก่อนมาดูกันว่ารสชาติมันจะเป็นยังไงเดี๋ยวเข้าเตาอบกันเลยมา ลืมเสียบปลั๊กเสียบปลั๊กแล้ว รอยี่สิบนาทีมาทุกคนระหว่างที่เรารอพิซซ่าสุกเรามาเตรียมน้ำจิ้มเพื่อที่จะราดเป็นซอสพิซซ่ามาน้ำจิ้มของเราก็จะมีแบบว่าเป็นพริกมาเข้ามาดูใกล้ๆอย่างแรกเลยเขาบอกว่าต้องใส่พริกจะอร่อยไม่อร่อยมันอยู่ที่คนปรุงใช่ไหมดูหน้าผมดูหน้าคนปรุงทุกคนว่าอร่อยไหม ใช่อร่อยนี่ผมเห็นปากทุกคนตอบอยู่อร่อยใช่ไหมล่ะเด็กๆ <laughs> มาทุกคนต่อไปใส่พริกแล้วเราก็จะเป็นน้ำตาลน้ำตาลแท้แน่เนี่ยดูรู้ไหมว่าแท้ยังไงดูยังไง นี่ไม่แท้มันจะมีมดขึ้นไหมถ้ามันเป็นเกลือเนี่ยมดมันจะไม่ขึ้นไหมทุกคนแต่ที่มันเป็นน้ำตาลมดมันเลยขึ้นเห็นไหมมันดูตรงนี้เลยว่าแท้ไม่แท้ทุกคนเราใส่น้ำตาลไปนิดเดียวพอโอ้อันนี้ตักมาซะเยอะเลยนิดเดียวพอนะเพราะว่าเดี๋ยวจะหวานไปเพราะว่าซอยจุเนี่ยเขาจะไม่กินหวานนะส่วนมากเขาจะกินขมกันอ่านิดเดียวพอแล้วก็จะเป็นน้ำปลาทุกคนโอ้ มดขึ้นแป๊บนึงแล้วก็จะเป็นน้ำปลาใส่ไปเลยน้ำปลานี้ใส่เยอะๆเพราะว่าคนอีสานนะเขาจะชอบแบบว่าเค็มๆนิดหน่อยเปรี้ยวๆนิดหน่อยขมๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จะเป็นนี่ขาดไม่ได้เลยทุกคนน้ำมะขามเปียกแบบเข้มข้นอ่าฮะใส่ลงไป ยืดเปรี้ยวนี่ความอร่อยมันอยู่ตรงนี้และที่ขาดไม่ได้คือความเปรี้ยวที่จริงซอยจุเขาจะไม่ใส่น้ำมะนาวกันนะแต่ว่าผมใส่เพื่อที่จะให้มันเข้ากับสถานที่เพราะว่าทุกคนคือแบบว่าถ้าไม่ใส่น้ำมะนาวเขาจะใส่ดีวัวที่มันขมๆอ่ะเพื่อที่ว่าให้ความอร่อยให้ความนัวแต่อันนี้ไม่ได้ใส่ดีวัวไม่ได้เอาความขมเข้ามาก็เลยจะเป็นน้ำตาลแทนเอาความขมจากเปลือกมะนาวทุกคนนี่เป็นไงดูมีความรู้ไหมล่ะเป็นไงล่ะกูพูดไปมั่วๆซั่วๆนั่นแหละมาใส่มะนาวไปจิ๊ดๆๆโอเคนิดหน่อยพอแล้วเราก็คนคนคนคุเร่คุเร่แป๊บนึงช้อนกูหายโอ้ทุกคนดูหน้าตาใช้ได้อยู่นะเหมือนอยู่นะเหมือนอยู่นะดูดิมาเราทำน้ำจิ้มเสร็จเรียบร้อยเราทำผักกันดีกว่าเดี๋ยวผักเนี่ยเราจะโรยน้ำจิ้มนิดหน่อยแล้วก็จะมีโรยเป็นหน้า มาตอนนี้น้ำจิ้มผมก็เสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะชิมแล้วว่ามันรสชาติเป็นยังไง
ที่แตก
โคตรอร่อยทุกคนคือมันอร่อยจริงเป็นไปไม่ได้ที่เปิดทำอร่อยแต่ว่าอันนี้มันอร่อยจริงอยากจะให้ทดลองแล้วกันว่ามันอร่อยจริงอันนี้คืออร่อยจริงอันนี้ไม่ได้เฟกไม่ได้โกหกอันนี้อร่อยจริงมาเราจะลองจิ้มกับเนื้อดิบๆซอยจุขอโทษขออภัยกับคนที่ไม่ได้กินดิบด้วยนะมา โอ้โห น้ำจิ้มอร่อยจริงทุกคน มาดู อ่ะอ่ะอ่ะ
อืม
อืม อร่อย เนื้อสดน้ำจิ้มอร่อยโคตรดีมาทุกคนตอนนี้พิซซ่าผมสุกเป็นที่เรียบร้อยแล้วอืมกลิ่นหอมตีจมูกเข้าไปถึงหน้ากากเลยทีเดียวมาเปิดดูกันเลยดีกว่า มันจะเป็นยังไงโอ้ โหเป็นไง ข้างในอาจจะไม่สวยนะเพราะว่าทำครั้งแรกมาออกมาดีกว่าโว้ ดูดิทุกคนมันแบบพองโตมากเลยอะแต่ทำไมมัน ไม่เหมือนพิซซ่าเลยว่ะ ดูดิทำไมหน้าไม่เหมือนพิซซ่าเลยเพราะว่าเรายังไม่แต่งหน้ามันนั่นเองแน่ถ้าเราแต่งหน้ามันอาจจะเหมือนพิซซ่าก็ได้
Five minutes later.
ผมรู้สึกว่ามันมีอะไรแปลกๆมาดูนี่นะ ฟังใหม่อาจจะไม่ได้ยิน เฮ้ยทุกคนทำไมพิซซ่ามันแข็งอย่างนี้วะก็นึกว่าหมูทอดเฮ้ยทำไมมันแข็งอย่างเงี้ยข้างล่างมันแข็งหรือปะข้างล่างมันก็แข็งอ่ะทำไมอ่ะ หรือว่าเราตั้งนานเกินไปเหรอ
ไหนดูซิ
ดูดิ
โอ้โห
ดูดิ เฮ้ยไม่เป็นไรเพราะว่าพิซซ่ามันก็มีกรอบๆใช่ป่ะอย่างเช่นพิซซ่าขอบขอบกรอบอะใช่ป่ะขอบที่มันกรอบๆอะอ่า เราอ้างเราอ้างคนในสตูว่าเราทำพิซซ่าหน้าขอบกรอบไหม
ไม่
พิซซ่ากรอบอะไรอย่างเงี้ย
ไม่แน่มันอาจจะแบบกรอบนอกนุ่มในไง
เออว่าอาจจะข้างในมันอาจจะนุ่มก็ได้ทุกคนมาพี่ก๊อตมานี่อยากถามมานี่แป๊บนึง
เอ อ
อะไร
อยากถามว่าพิซซ่าทำไมมันกรอบจัง
ฮะ
ทำไมมันแข็งเนี่ยดูนะฟังนะ เนี่ย ทำไมมันกรอบจังอะ
อันนี้อบในไหนอ่ะ
ฮะ
อบที่ไหน
นี่
อบตอนนี้
ใช่ยี่สิบนาทีถูกไหม
ได้ดู
ทำไมมันกรอบอย่างเงี้ย
ใช่ประมาณนั้นอุณหภูมิเท่าไหร่อ่ะ
อุณหภูมิสองร้อยยี่สิบนาที
เอาร้อยหกสิบก็พอ
หรอแปลว่าอุณหภูมิสูงไปหรอ
ใช่ ใช่แต่มันมันแข็งกรอบว่ามันแตกแล้วเนี่ย
โอ้โหแต่ข้างแต่ แต่ข้างในมันอาจจะนุ่มก็ได้พี่ก๊อตแต่ถ้าเอาเรียงไปตัด
ใช่ ไม่ถ้าเกิดจะทำพิซซ่ากรอบอ่ะสมมติว่าถ้าเรามีแป้งอยู่ก้อนขนาดนี้ใช่ปะมันทำอย่างนี้ถ้าเกิดเราจะเอากรอบอ่ะหั่นครึ่งแล้วก็บี้ให้มันแบน
อ่ะ หรอ
ใช่
โหอันนี้กลายจะแบบไม่กรอบนะก็เหมือนพิซซ่าแบบกิน
อุ้ยน่ากินน่ะคืออะไรอ่ะ
อันนี้ต้องกรอบ พี่ก๊อตชอบซอยจุไหม
ชอบ
กินได้ปะ
กินได้
กินได้ไหมนี่ผมรู้ว่าพี่ก๊อตไม่ชอบกินขมใช่ไหมผมเลยเอาแบบไม่ขมนี่อย่างนี้นี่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 อยากให้ลองน้ำจิ้มโคตรอร่อย
เออพี่พี่พี่กินขม ฉันกินขมนะ
นี่ผมปรุงเองเมื่อกี้เลยอะลองกินดู บอกเลยพี่ก๊อต
อุ้ยอร่อย
ยัง เป็นไง
หืมอร่อยอ่ะ
นี่เป็นไงบอกแล้วมันอร่อยจริงๆลองไหมอ่ะลอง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 เนื้อดิบอ่ะลองเนื้อดิบ
อร่อย เอาเลยเหรอเอาเลยเหรออุ้ยน้ำจิ้มอร่อยอ่ะ
อร่อยเลยแหละ
อันนี้ซื้อเนื้อซื้อจากไหนเนี่ย
อันนี้เนื้อซื้อจากตลาดแถวนี้แหละเป็นไง
อืมก็ดี
เป็นไง ขนาดเชฟของ Hi-End ยังบอกโคตรดีมาทุกคนเรามาแต่งหน้ากันดีกว่า อย่างอื่นเลยเอานี่ใส่เข้าไปบึ๊บนี่ใส่ไปมั่วๆเลยเพราะว่ายังไงเราก็ต้องหั่นอยู่แล้วถูกปะใส่ไปนี่นี่เดี๋ยวเราก็ต้องหั่นอยู่แล้ว บึ๊บ ทุกคนตอนนี้พิซซ่าผมก็แต่งหน้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วเป็นไงดูน่ากินนะล่ะมันไม่เหมือนพิซซ่าแล้วมันเหมือนกับเอาอะไรไปโปะแป้งอะไรสักอย่างแต่ก็คิดซะว่ามันเป็นพิซซ่ากันโอเคอย่างแรกเลยนี่ ราดลงไปปกติมันจะเป็นแบบซอสพริกซอสอะไรใช่ไหมเป็นชีสอย่างเงี้ยแล้วก็ใช้เป็นแบบว่าซอสน้ำจิ้มแจ่วราดลงไปเลยโอ้โหน่ากินว่ะมาขั้นตอนต่อไปเราจะหั่นให้ครบกับคนนะคนจะโตมีหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบประมาณห้าคนทุกคนนะ <laughs> ทุกคนตอนนี้พิซซ่าผมเสร็จเป็นที่เรียบร้อยดูโอ้โหโอ้โหหอมหอมเตะจมูกมาพร้อมเสิร์ฟเรียบร้อยคนในสตูตอนนี้น่าจะพร้อมแล้วแหละโอเคไปเราไปเสิร์ฟกันดีกว่าลุยมาทุกคนพิซซ่าซอยจุเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเอามาให้ชิม มาพี่ก๊อตพิซซ่าซอยจุของปื๊ดเสร็จแล้ว ทำไมทำหน้าอย่างนั้นล่ะ
กินแต่ซอยจุอย่างเดียวได้ไหมอะเข้ากันไหมวะ
ลองดู ปื๊ดลองชิมแล้วนิดนึง
อ๋ออันนี้คือราดมาให้เลยใช่ปะ
ใช่ราดมาให้เลยไม่ต้องจิ้มไม่ต้องอะไรมันอร่อยอยู่แล้ว ลองชิมดูอันนี้อยากเล่นด้วยอันนี้อยากกินด้วย
จะหั่นให้ชิ้นเล็กกว่านี้ก็ไม่ได้ใช่ไหม
อะไรนะ
หั่นให้ชิ้นเล็กกว่านี้ก็ไม่ได้ใช่ไหม
มันโหมันหั่นยากมากพี่ก๊อต
แล้วนี่นี่ดูอะไร
อะไร
ซื้อพิซซ่ามากินเหมือนกัน
เฮ้ยของปื๊ดอร่อยกว่าของปื๊ดอร่อยกว่าลองชิมดู บอกเลยน้ำจิ้มสูตรเด็ดอร่อยมาก นี่ คนอยากกินยืนรอตรงนู้นแล้วใช่ไหมอ๋อไม่อยากเหรอ
ไวไม่ไว
ไหน
แล้วลอง
กัดต้องกัดแป้งด้วย ผมก็อยากรู้เหมือนกัน
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
ทำไมล่ะ มันมีกลิ่นอะไรแปลกปลอม มันมีกลิ่น ทำไม
มันมีกลิ่นอะไรที่มันไม่ใช่แป้งพิซซ่าไม่ใช่ซอยจุไม่ใช่น้ำจิ้มกลิ่นอะไรวะ
กลิ่นไหม้หรือเปล่า มัน
มันตีมันกลิ่นมันตีกันอ่ะ
หรอ
อืม
อ๋อแป้งกับเนื้อใช่ไหมแป้งกับน้ำจิ้มอ่ะลองกัดดูไปปลายนั่นแหละ
อะไรนะ อันนี้คือเนื้อใช่ไหม เดี๋ยวนะฉันไม่กินผัก
อ่า
อือหือ เพื่องนะ
อ่ะ
แนะนำนะทำพิซซ่าเสร็จกินเลย
ทำไมอ่ะ
อย่าทิ้งไว้มันเหนียว
อ๋อเหรอ
ไอ้เหนียวก็หนังอีก
ก็รอนานอ่ะ
เหนียว อืม
แป้งเหนียวเลยอร่อยเหรอ
อร่อยอ่ะ
อ๋อมันเข้ากันเหรอ แป้งกับเนื้อเนี่ยนะ
มันจะเละมากถ้ามันไม่เหนียวคราวหน้าถ้าทำพิซซ่าไม่อยากให้พองอ่ะเอาส้อมอ่ะจิ้ม
จิ้มเออเออว่ะเออผมลืมขั้นตอนนี้ ขั้นตอนคือแบบจิ้มให้แบบว่าอากาศมันเข้าไปข้างในด้วย
อืมอร่อยอ่ะ
โอเคพี่ก๊อตชิมแล้ว พี่ก๊อตบอกว่าอร่อย
อร่อย อร่อยอร่อยอร่อย
เข้ากันปะ
ข้าวกันอ่ะแป้งมันเหนียวแป้งมันเหนียวคนแก่เคี้ยวไม่ได้
มันก็เหมือนอีกหน้านึงอะนะ หรอ คนแก่คือหมายถึงคนอื่นแหละไม่ใช่พี่อ๋อเหรอ
กูกูเนี่ย
บอส ว่างไหม
ว่าไง
ว่างไหมนี่มีอะไรให้ชิม
ว่างว่างโอ้โอ้
เฮ้ยบอสไม่กินเนื้อได้ว่ะหรือว่ากินวะ
กินทุกอย่าง
เอากินทุกอย่างเอาลองชิมให้หน่อยว่ามันเป็นยังไงพิซซ่าซอยจุมันจะเข้ากันหรือเปล่า
ฮะ เฮ้ย
ใช่ดู
เย็ดเค
พิซซ่าซอยจุแต่ว่ามันเหนียวเหนียวหน่อยเพราะว่าพี่ตั้งร้อนเกินไป
อันไหนเล็กอ่ะอันไหนชิ้นเล็ก
ไม่มีชิ้นเล็กนะ
โห
กัดไปปลายก็ได้กัดไปปลาย
ตรงนี้นะตรงนี้นะ
อ่าลองกัดดู
หืม
เป็นไง เป็นไง เอาไอ้ยาหันไปเล่นเกมต่อ เป็นไงแป้งแป้งมันเหนียวใช่ป่ะมันติดที่แป้งเหนียวอ่ะ
แปลก อ่ะ
แป้งมันก็เหมือนข้าวเหนียวแหละมันก็เหมือนข้าวเหนียวกับซอยจุ
คือมันเอาเนื้อมาใส่กับแป้งอ่ะ เหรอ หืมขอถามคำ
เออ
ฟันเกือบหัก
เออเนี่ยโอ้โหโคตรเสียดายเลยคืออุณหภูมิเยอะเกินไปมันเลยเหนียวนี่คนที่อยากให้ลองที่สุดคนที่อยากให้ลองที่สุด
เอามันหัวเราะด้วย
พี่มี
ทำเองหมดเลยเหรอ
ทำเองหมดเลยอันนี้ราดซอสราดน้ำจิ้มมาให้เรียบร้อยแล้ว
จริงเหรอ อืมอ่ะฟองครับฟองเอาด้วยเหรอคะ
อันนี้อยากกินด้วยนี่อยากกินด้วยเลยในตามมาตั้งแต่ตรงโน้น
เออ สนใจด้วย
เอาไหมเอาไหมกินเนื้อดิบไม่ได้
กินได้ไหมคะ
อยากกินด้วยเลย
ไม่อยากกินด้วย
นี่แน่
เออ ก็ทำเองหมดเลยเหรอ
ทำเองหมดเลย
โห
เป็นยังไง
อร่อยอ่ะ
ใช่หรอ
มันเข้ากันอ่ะ
มันเข้ากันใช่ไหมไม่ผมคิดว่าแป้งอ่ะมันเหมือนข้าวเหนียวแล้วก็แบบว่ากินกับพวกอันเนี้ยมันมันก็เลยเข้าหรือเปล่าไม่รู้นะ
เออ
อุ้ยพี่เมย์ไอ้โอ้ยเนื้อเขาเริ่มเมื่อกี้
อร่อยอ่ะ
หรอน้ำจิ้มคือทำเองนะเมื่อกี้
จริงเหรอขอเลยไหม
ใช่ เฮ้ยเอาไปเลยเหรอเฮ้ยแปลว่าอร่อยจริงๆใช่ไหมเนี่ย
อร่อย ค่ะค่ะ
เฮ้ย แปลกนะ อร่อยเฉย
ทุกคนมันอร่อยมาก
โอเค
มันไม่แปลกนะ
มันไม่แปลกเลยใช่ไหมมันเข้ากันเลยเหรอแป้งกับอันนี้
ค่ะ เข้ากันมากลูก
โอ้ดูอันนี้น้ำจิ้มฉ่ำๆว้าว สุดยอดเฮ้ยผ่านว่ะพี่เมย์ชอบ
ชอบมาก
ชอบมากด้วยอันนี้ลองไหมเอาไหม โอ้เรียกปากเรียกปาก โอเคเดี๋ยวอันนี้เหลือให้พี่อู๋ชิ้นนี้เหลือให้พี่อู๋แล้วก็เดี๋ยวจะแบ่งทุกคนกินทั้งหมดในสตู
อันนี้คือขอบพิซซ่านะคะทุกคนฟังเสียงนะคะ
โอ้โห ก็คือปลาหัวหมาแตกอ่ะ
หัว
คือมันแข็งมากเพราะว่าเราแช่ไว้นานเกินไปถ้ากินแบบว่าเอาออกจากเตาแล้วกินเลยคือน่าจะอร่อยน่าจะลงตัวเลยแหละแต่บอสคือบอสไม่ค่อยชอบเท่าไหร่แต่พี่เมย์คือแบบ
มันไม่เข้ากันน่ะ
อร่อยเลยพี่เมย์ชอบเลยอ่ะ
มันไม่เข้าแบบไม่เข้ากันเลยพี่เมย์อร่อยตรง
ดูดิเดินตามมากิน
เฮ้ย
ไหนอ่ะ
เลยอ่ะ
อร่อย
พี่เมย์เดินตามมากินเลย
มันไม่เข้ากันเลย
เข้า
เนื้อดิบกับขนมปังโอ้
ไม่บอสไม่ชอบเนื้อดิบด้วยหรือเปล่า
อ๋อแต่ว่ามันเข้มข้นมันคือมันเผ็ดพอดี
มันแหยงอ่ะ
เค็มเผ็ดพอดีที่จริงผมจะเอาขมมาแต่ว่ารู้ว่าคนในสตูไม่กินขมผมเลยแบบว่าไม่ใส่ขมเข้าไป
ใช่
รู้ได้ไง
อืม
เอาพี่เคยบอกไง
ฉันกินขม
เอาใช่เหรอ
เออเออ
ผมเลยเอาแบบไม่ขมนี่อย่างนี้นี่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 โคตรอร่อยอ้าวแล้วใครบอกไม่กินขมอ่ะ
เอากินหวาน
หรือเปล่า
อ๋อเออเออเออพี่อู๋หรือเปล่า
ตอนนั้นที่ถ่ายกับต้นอ้อยใช่ไหม
เอาเอาเอาไปเลยนะโอเค โอ้ยจะหมดแล้วแป๊บซี่ลองชิมให้หน่อยต้าซอยจุคือแป๊บซี่ชอบซอยจุอยู่แล้ว
แต่แต่ปกติไม่ได้กินกับพิซซ่าไง
พี่ปกติพี่ก็ไม่เคยกินเหมือนกันปกติก็ไม่มีใครกินเหมือนกัน
คือเอาเอาไปชิ้นหนึ่งเลยเหรอ
ฮะก็กัดสักคำหนึ่งก็ได้กัดแบบเออมันเป็นรสชาติยังไงมันจะเข้ากันหรือเปล่า
ชิ้นอ๋อกัดกัดละคำ ไหนไหนไหนขอขอลองขอลองไหนดูดิ อือหือ
อร่อยใช่ไหม
เหนียว
เหนียวใช่มันเหนียวเพราะว่านานเกินไปเป็นไง
อืม อร่อยนะ
อร่อยใช่ไหมมา นี่ ติวเตอร์ คนที่ไม่อยากกิน อ่ะให้ดมให้ดมเฉยๆว่าได้หรือเปล่า เอาลิ้นจะแตะก็ได้เอา
เฮ้ย
เป็นไงกินคือน้ำจิ้มพี่ทำเองเลยนะ
ทำไมมันหอมจัง จริงเหรอ
จะลองชิมสักนิดไหม
นิดนึงก็ได้
อันนี้หนึ่งนิดหนึ่งนิดหนึ่งเอากินแค่เนื้อก็ได้ลองกินแค่เนื้อ
อื้อหือ
ทำไมตัวสั่นว่ากินยังไงวะ
เป็นไง
เฮ้ยอร่อยเอออร่อยอ่ะ
อร่อยเหรอ ใช่ไหมเอ้ยทำไมมีคนบอกอ่ะลองไหม
อืม
นั่งอยู่ใกล้ๆต้องต้องกินแล้วแหละอ่า มั่ม
พี่เจอที่ไหน
เป็นยังไงขอคอมเมนต์สักนิดนึง
มันไม่โดนเนื้อเลยมันไม่โดนเนื้อเลย
มันไม่โดนเนื้อเลย
ไหนเนี่ยอันไหนเนื้อนะ
อันนี้เนื้อนี่นี่ชิ้นนี้นี่
อันนี้เหรอ
อ่าอันนั้นเนื้อ
แตกวะนอกกู อ๋อ
<laughs> คือมันมันติดตรงที่มันเหนียวมาก
เนื้ออร่อยอยู่
เฮ้ย เอ้ยผมต้องเอาไปกินแล้วล่ะ คือพี่เมย์บอกว่าอร่อยก็บอกอร่อยแล้วคือทุกคนบอกว่าอร่อยแล้วมีบอสที่แบบก็พอใช้ได้แต่ก็บอสก็ไม่ได้ชอบดิบอะไรอย่างเงี้ยเฮ้ยทุกคน กูแปลกกูงง มันอร่อยได้ยังไงวะ ผมยังไม่ได้ลองกินเลยนะคือเดี๋ยวผมไปนั่งกินก่อนว่ามันอร่อยหรือเปล่าเดี๋ยวผมไปนั่งกินละมาทุกคนเดี๋ยวผมจะลองชิมเพราะว่าผมยังไม่ได้ชิมเลยนะเสร็จแล้วเนี่ยช่องอื่นเขาจะชิมก่อนเอาไปเสิร์ฟใช่ไหมผมเสิร์ฟแล้วก็ค่อยมาชิมมาผมจะมาชิมแล้วนะพี่เมย์บอกว่าอร่อยมากแล้วพี่เมย์กินหมดชิ้นหนึ่งเลยชิ้นใหญ่ๆ อืมแข็งจริง แล้วผมดัดฟันมาเลยอร่อยอ่ะ ถ้าไม่ติดว่าแป้งมันแข็งนะคืออร่อยเลยอ่ะถ้าแป้งมันนุ่มๆคือแบบโคตรอร่อยเฮ้ย อร่อยจริงว่ะ อืม อ่ะ ลืมเหลือไว้ให้พี่โอ เดี๋ยว ลืมเหลือไว้ให้พี่โอทุกคน กินทั้งหมดเลย พี่โอไม่น่าจะชอบมั้งหรือเปล่าไม่รู้แต่พี่เมย์ชอบโอเคทุกคนใครที่ชอบคลิปแบบนี้อยากให้ปื๊ดเข้าครัวแบบนี้อีกทำอาหารแปลกๆแบบนี้อีกคอมเมนต์มาเลยแล้วก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ปื๊ดด้วยอย่าลืมไปตามเพื่อนๆเราด้วยพี่ Magalong พี่ MAY PINK พี่ KOT GREEN BOSS YELLOW แล้วก็พี่อู๋จูนทุกคนบอกเลยว่าอร่อยจริงๆแต่ผมลืมเหลือไว้ให้พี่อู๋ทุกคนโอเคไปปิดคลิป